วันนี้เกมมี่ทีเด็ดนะครับจะพาคุณผู้ฟังนี้นะครับไปรู้จักกับโรคเสพติดเซ็กส์กันนะครับซึ่งพอได้ยินชื่อโรคนี้เนี่ยหลายคนเริ่มสับสนแล้วนะครับระหว่างคนที่มีความต้องการทางเพศสูงกับคนที่เป็นโรคเสพติดเซ็กส์ว่าจะมีความแตกต่างกันไหมอย่างไรแล้วสำหรับคนมีเซ็กส์บ่อยๆหรือว่าเซ็กถี่ๆเนี่ยต้องบ่อยหรือว่าถี่ขนาดไหนจึงจะเรียกว่าเสพติดเซ็กส์ได้เอาเป็นว่าเรามาทำความเข้าใจกันหน่อยดีกว่านะครับว่าเจ้าโรคเสพติดเซ็กส์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เกมมี่ทีเด็ดเกมมี่ทีเด็ด ภาวะเสพติดเซ็กส์นะครับหรือโรคเสพติดเซ็กส์เนี่ยนะครับเป็นความผิดปกติของพฤติกรรมทางเพศที่ผู้ป่วยเนี่ยมีความหมกมุ่นในกิจกรรมทางเพศรวมไปถึงสื่อลามกอนาจารต่างๆอย่างที่ไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้ที่สำคัญนะครับอาการหมกมุ่นทางเพศเนี่ยมักจะมีความรุนแรงมากขึ้นหากไม่ได้รับการบำบัดอย่างถูกวิธีเนื่องจากเซ็กส์เนี่ยเป็นกิจกรรมทางเพศอันเป็นปกติของคู่รักซึ่งบางคนก็มีนิสัยส่วนตัวรสนิยมส่วนตัวรวมไปถึงความต้องการทางเพศในระดับที่แตกต่างกันดังนั้นเนี่ยนะครับการจะแยกระหว่างโรคเสพติดเซ็กส์กับคนที่มีความต้องการทางเพศสูงออกจากกันนั้นเนี่ยก็อาจจะดูได้จากอาการดังต่อไปนี้มาเช็คกันได้เลยนะครับข้อหนึ่งหมกมุ่นอยู่กับกิจกรรมทางเพศหรือว่าการเสพสื่อลามกอนาจารจนกินเวลาทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตของตัวเอง ข้อสองมีความรู้สึกเสพสมมีความสุขและรู้สึกละอายต่อสิ่งที่ทำลงไปปนๆกัน ข้อสามเมื่อมีอารมณ์ทางเพศมักจะควบคุมตัวเองไม่ได้แม้จะพยายามหักห้ามใจแค่ไหนก็ไม่ค่อยได้ผล ข้อสี่หากมีสิ่งกระตุ้นเร้าทางเพศมายั่วยุเมื่อไหร่สติก็แตกเมื่อนั้นและหมดสิ้นซึ่งความยับยั้งชั่งใจ ข้อห้ามักจะใช้กิจกรรมทางเพศเพื่อระบายความเครียดความรู้สึกหดหู่ความโกรธความเสียใจเพราะคิดว่านี่คือสิ่งที่ทำให้หลุดพ้นจากความรู้สึกแย่ต่างๆได้ ข้อหกครับสามารถละทิ้งทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นการผิดนัดทิ้งงานละเลยหน้าที่เพื่อเซ็กส์อย่างเดียว ข้อที่เจ็ดเคยมีกิจกรรมทางเพศที่ไม่ถูกต้องน่าละอายจนไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้ ข้อแปดชอบดูสื่อลามกอนาจารมากกว่าหนังละครรายการวาไรตี้อื่นๆข้อเก้าเมื่อความต้องการทางเพศมาครอบงำมักจะลืมตัวและลืมป้องกันตนเองทุกๆอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้ ข้อสิบเสียเงินเสียทองไปมากกับกิจกรรมทางเพศหรือว่าอุปกรณ์ทางเพศ ข้อที่สิบเอ็ดต้องการมีเพศสัมพันธ์กับคนมากหน้าหลายตาโดยไม่สนใจเรื่องราวของความเหมาะสมหรือว่าศีลธรรมใดๆ สิบสองรู้สึกสนุกที่ได้โชว์ของลับหรือว่าล่วงละเมิดทางเพศผู้อื่นในบางคนนะครับ สิบสามความต้องการทางเพศสูงมากจนกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวัน สิบสี่ มีปัญหากับคู่ครองครอบครัวเพราะว่าเรื่องทางเพศ สิบห้า มีปัญหาทางด้านการเรียนการทำงานการเข้าสังคมเพราะว่าเรื่องเพศนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับในบางคนที่มีอาการเสพติดเซ็กส์เนี่ยยังมีพฤติกรรมอันตรายต่อบุคคลอื่นด้วยเช่นจะมีการก่อเหตุอนาจารก่อเหตุข่มขืนผู้อื่นได้ด้วยเหมือนกันสรุปนะครับก็คือว่าหากอาการติดเซ็กส์นั้นเนี่ยไม่กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันและไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองและก็ผู้อื่นหรือว่าสังคมก็ถือว่าเป็นเพียงแค่คนที่มีความต้องการทางเพศสูงมีอาการติดเซ็กส์แบบทั่วๆไปแต่ถ้าหากอาการรุนแรงถึงขั้นกระทบต่อชีวิตประจำวันและทำความเดือดร้อนให้กับตัวเองและคนใกล้ชิดดังที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับแบบนี้เข้าข่ายว่าเป็นโรคติดเซ็กส์ซึ่งควรบำบัดรักษาต่อไปนะครับ ในส่วนของโรคติดเซ็กส์เองเนี่ยนะครับยังไม่มีหลักฐานที่แน่นอนนะครับว่าอาการเสพติดเซ็กส์เนี่ยเกิดจากอะไรแต่ทางองค์การอนามัยโลกเชื่อบอกว่าเกิดจากสารเคมีในสมองที่มีความผิดปกติขณะที่ในทางจิตวิทยาสันนิษฐานว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงกับสภาพแวดล้อมทางครอบครัวความกดดันจากสภาวะบางอย่างรวมไปถึงสิ่งยั่วยุในปัจจุบันที่ทำให้เข้าถึงเรื่องทางเพศได้ง่ายกว่าเมื่อก่อนซึ่งทำให้บางคนใช้สื่อลามกอนาจารเหล่านี้เป็นที่พึ่งทางใจ อันส่งผลให้เกิดการเสพติดการดูหนังโป๊หรือว่าเสพติดการมีกิจกรรมทางเพศนอกจากนี้เนี่ยนะครับภาวะการขาดความรักความอบอุ่นในครอบครัวก็เป็นปัจจัยผลักดันให้เกิดความรู้สึกอยากได้ความรักความเอาใจใส่ผ่านกิจกรรมทางเพศมากขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในช่วงเวลาของเกมมี่ทีเด็ดนะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เกมมี่ทีเด็ดเกมมี่ทีเด็ด